Die when you're beside me. I will not die. I wait here for you in my time of dying.
อ่าก็สวัสดีทุกท่านนะครับพบผมครับ armsuzurun แห่ง Fuck You Picture นะครับกับรายการ Bad Ass Tech เกมดูที่จะมาแคสเกม The Mummy Part สามครับครับหลังจาก part ก่อนนะครับเราทำลูกเราตกหลุมนะครับผมก็ได้ไปศึกษาเล่นนอกรอบนะครับเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับตอนที่ผมเล่นและลูกตกนะครับ ผมก็เลยลองไปนี่ดู ที่ที่ที่แน่ๆครับคือความจริงมันไม่ได้ยากหรอกครับผมโง่เองครับคือมันให้กดปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับก็คือในตัวละครสามตัวนี้ทำได้ตัวเดียวก็คือตัวแม่ครับคือให้กดปุ่มนี้นะครับมันก็จะกลิ้งตัวข้ามไปเฉยแต่ผมไม่รู้นะครับ แต่ตอนนั้นผมไม่ต้องรอผมไม่รู้ อ่าเดี๋ยวก่อน จำทางไปชุบชีวิตไม่ได้มันจะมีให้ซื้อแบบ ให้เลือดเราครบสามตัวครับเลือดเต็มพิกัดครับแล้วเราจะมีตัวละครครบสามตัว เออน่าจะเป็นตรงนี้มั้ง อ่าใช่ใช่ตอนนี้แล้วครับ มันจะมีให้ซื้ออยู่ ประมาณยี่สิบห้าบาทมั้ง เท่าไหร่จำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูกัน หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้วอ่ายี่สิบห้าบาทจริงเนี่ย นี่ครับ เนี่ยขาดลูกเนี่ยนะครับนี่ครับมีลูกแล้วครับนี่ อ่ะเดี๋ยวใช้ลูกเดินไปก่อน ลูกมันเดินเร็วดี เดี๋ยวไปถึงนู้นก็เปลี่ยนเป็นแม่นะ นี่ครับจะกิ้งตัวฮุฟชอชุช อ่ะให้ลูกเดินไปก่อน หนึ่งกับหนึ่ง ฮึชนี่ นี่นี่ นี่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 เรียบร้อย เรื่องนี้พ่อชอบ ครับ ธรรมดาเราไม่ต้องมานี้ก็ได้นะครับเพราะตามจริงกูออกไปได้ตั้งนานแล้วครับแต่ผมจะเล่นให้ครบสูตรนะครับเข้าใจผมด้วย มา แต่กูน่าจะออกไปที่นี่แล้วแหละ แต่ไปที่ต่อนี้กูก็ไม่รู้นะครับต้องดูนะครับ อืมอืมอืมอะไร เก็บก่อนเถอะ มันให้ไปตรงไหนต่อวะ นี่นี่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไปไปก่อนเถอะว่าไม่รู้ว่าประตูไหนยังไม่รู้เหมือนกัน ที่นี่แบบวะ ไม่ใช่ที่นี่เหรอ มันที่ไหนล่ะ นี่นี่ นี่นี่ นี่ไป มันให้ไปตรงไหนวะ ไปมากี่ที่ยังไม่รู้เลย เออที่ครับถูกแล้วไปเข้าไป เอออืม นี่ไป อืม เอ๊ะ ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปเลยเหรอ อ่ะไม่เป็นไรมันให้ไปเอาเขียวๆมาเปิดกันนะครับ โอ้โหไอ้นี่ มานี่ ต้องเจอกับแม่แม่มีไหมนะ นี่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  หนีไปไหน หนีอะหนีอะหนีอะไป อ่ะเก็บเงินไว้มันจำเป็นครับพวกนี้ ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โหมึงลมอย่างนี้พ่อชอบอย่างนี้พ่อชอบมา นี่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 มาดิ เชิงมวยเชิงมวย นี่มา อย่างนี้พ่อชอบ เอา ยังเข้าไม่ได้เว้ย ปลาเก็บทันเกือบตะกู ปลา นี่นี่ โอ้ย นี่ นี่โอ้ยนี่นี่ นี่แต่ไม่มีนะ อ่ะไปทางนี้เลย นี่นี่ โอ้ย โอ้ยอย่างนี้ต้องให้แม่สู้แล้วมา ไม้คมแฝกไม้คมแฝกมามา นี่อัคคีสาดแสง ไป ไปไปอื้ออื้อไปเรียบร้อย โอ้โห ผมแฝก นี่นี่นี่ มามามาดิ มาดิโอ้ มาดิมาดิ นี่ เออเรียบร้อย เล่นมึงก่อนนี่แหละ นี่หมัดไฟ นี่นี่ไป เออเรียบร้อย มามา โอ้ยเป่า มีพ่นผิดด้านไอ้ห่า แป๊บนึงนะ โอ้ยเกือบ นั่นนี่ไปทำอะไรวะ มาพอถนัดนักเรื่องนี้ จงเปิดออกกากุย อ้าวทำไมบางประตูมันไม่เข้าไม่เข้าอ่ะ มันบ่ยุติธรรมมันเนี่ย โอ้ยเสียวหลังทุกทีเลยเวลาข้ามตรงนี้ นี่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  มามา มามาเลย เอามันไม่ให้กูเข้าอ่ะ มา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 เลย เอาปิดอีก ขังกูไอ้พวกเคียนี่ นี่นี่ มาสลับกันคนละคนละปึ๊บคนละปึ๊บ มาเรื่องงัดกูถนัดกูโจรเก่า อ่ะหมดแล้วเหรอ นี่มา มา มา ไป ไปต่อไปต่อ ไปไม่ เอ้าทำเหมือนมีทางไปต่อไปไปไปรีบไปรีบไปเสียเวลา แหม แค่ด่านแรกๆนี่กูยังไม่พ้นเลย เออใจเย็นใจเย็น กายาเล็ก กายาเหล็กอ้อ ฝึกวิชาของรูปแบบของ ซี พี ไนน์ มานะครับกายาเหล็ก โอ้ย เฮ้ย อื้อหมัดไฟพิฆาต มา มาจบ กลับใช่ไหมไม่มีแล้วแหละ เออแต่ตรงนี้มันสั้นดีนะครับไม่ถึงกับยาวมากก็ดีอ่ะผมขี้เกียจเนี่ย ทีอันนั้นก่อนที่กูผ่านมาเนี่ยแม่งใครจะโง่ไปทางนั้นไรบ้า โอ้ หวังว่าคงเข้าได้ไม่มีปัญหานะ นี่เรียบร้อย เอา อ๋อ เรียบร้อยไป ย้ำๆ ไปเข้าได้ละ ทำพี่อะไรกัน โอ้โหหลอกให้กูเข้ามา มาดิ กายาเหล็กอ้อ มาเชิงมวย เจอกับพ่อในลูก โอ้โหตอนนี้ต้องเจอกับพ่ออย่างเดียวแหละอืมโอ้ย โอ้ย กายาเหล็กอืม กายาเหล็กโอ้ยไม่ทัน มาดิมาดิโอ้ลูกไม่ไหวแล้วต้องให้พ่ออย่างเดียวนี่แหละ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว อืมลุมลุมมึงใครจะไปไหว มามึงเจอกูตัวตัวแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกคนเนี้ย เรียบร้อย บอกแล้วถ้ามึงไม่มีพวกก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เหลย อือหือโดนพิษแมงป่องไปจุกเลยครับพี่น้อง เออ มาซื้อซะหน่อย อันนี้คืออะไรอักษรโพลีกิฟ เมจิกแบส บัสบาสาที่อะไรกูไม่รู้เรื่อง นี่นี่คมแฝก แม่มึงยังกระบี่กระบองมาดีกว่าจะคมแฝกจะกันเกรียงไกร พี่กันแข อะไร อันชัน นี่นี่นี่ โหยาวแล้วเกินด่านนี้ไอ้เหี้ย อักษรโพลีกิฟอีกแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ยโอ้ย เยอะเหลือเกินนะพวกมึงเนี่ย มึงนะ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย มีที่ชุบชีวิตไหมเนี่ย ชิบหายแล้วกูแม่งเอ้ย แม่ตายครับโอ้ยหยกเลย กดปุ่มผิดนะโอ้ยไอ้เหี้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยแทบช็อก เออตรงนี้มีพอดี โหโชคดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวตรงนี้คุณยังไปไม่ครบวะ เอาก็ไปมานี่วะ เออโชคดีโชคดี ไม่งั้นออกไปข้างนอกไกลแน่ อย่าผิดนะคนนี้มึง ผิดอีกคนนี้กูหมดตังค์หมดตูดเลยนะ แหมไอ้เหี้ยทำกูเดือดร้อนไอ้ผู้หญิงจังไรแท้ ตรงนี้ไม่มีอะไรมั้งนะเออ อือเกือบแล้วกู มา เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ นี่เกือบเกือบ โอ้โห มาไม่บอกกูไม่บงไม่บอกกระยะเล็ก กระยะเล็ก กระยะเล็กโอ้ย กระยะเล็กกระยะเล็ก กระยะเล็ก เรื่องการถนัดนักมามามา ป่ะ ไม่มีแล้วแหละ ไปครับไปครับไปครับ อ่ะ นี่นี่โอ้ย นี่นี่ไป ผมเลยจะถึงจุดหมายที่เนี่ยไกลเหลือเกิน อืมแค่สองนี่มึงซ่อนอะไรลึกหนาทำกูเดือดร้อน โอ้โหไอ้เฮียนี่มาแล้ว มาคมแฝกคมแฝกกงจักนาลาย พยักลมสิงขอนนี่ บาทานุปัตนี่ อืมเรียบร้อย นี่นี่นี่ ไป นี่นี่นี่เอาไปแดกไป ยังไม่จบอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ยไอ้เฮียนี่อีกแล้วเบื่อนะขี้หน้าจริง เบื่อขี้หน้ามึงจริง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  เออ มาอะไรเยอะแยะ อืมเยอะจริงๆพวกมึงเนี่ย แป๊บนึงนะ ในนี้มีอะไร บอกเข้าไปมีภาระไม่เอานะ อ๋อ ของวิเศษ อัญมณี อัญมณี อึส โอ้โห กายาเหล็กกูหน่อย มา เจอกายาเหล็ก อ๋อ ไม่เข้าทำไมอ่ะ โอ้เฮียเผลอกดหลุด มาดิ มาดิ เข็นกวาดลาน มาดิ เป็นอยู่แค่นั้นทั้งวิชา ทั้งตัวในวิชา โอ้ย เออ ล่วง อืมอืม นี่เจิมแฝก เจิมแฝก เก่งนะใช่ไหมมาดิ ตีอัดมุมแม่งเลย เออ โหมันจะลึกเล็กหนาเนี่ยไอ้เหี้ย มึงมีปัญญาสร้างบ้านอะสร้างฐานขนาดนี้เลยเหรอ ที่เก็บอะ อ่ะ ลึกลึกชิบหายเลย เออ เจอของดีแล้ว ซื้อๆแม่งไปเถอะไอ้เหี้ย ไหนก็จะไม่รอดกันละ มา เจอหน่อยมึงกับกูเนี่ย เจอกันหน่อย นี่ นี่ คิกบ็อกซิ่ง มาแยบแยบแยบ เออ เขี่ยนานเล็กหนาเนี่ย อ่ะ หมดละ ไป กลับออกไป อ่ะ ก็สวัสดีก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีสวัสดีครับ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละพาสวัสดีสวัสดีครับ